สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 90 station รวมข่าวฟุตบอลไว้ทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็จะพบกับสรุปผลบอล 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับ ตามด้วยสกู๊ปพิเศษนะครับ ท้ายรายการ มารับชมกันได้เลยครับ เริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีลูตันครับ แพ้เชลซีนะครับ2-3 ครับแอสตันวิลล่าเอาชนะเบิร์นลีย์ไป3-2 ครับแมนซิตี้เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป2-0นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-1 ครับฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป2-1 ครับ สเปอร์เอาชนะบอร์นมัธไป3-1 ครับ ส่วนวันคืนวันนี้นะครับลิเวอร์พูลจะพบกับนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เหลืออีกคู่นึงนะครับ คู่วันอังคารนะครับ เวสต์แฮมปะทะไบรตันครับ ครับ ถึงแม้ลิเวอร์พูลจะยังไม่แข่งนะครับ ไม่ว่าผลการแข่งขันนะครับ จะออกมาเป็นเช่นไรนะครับลิเวอร์พูลก็จะยังครองอันดับ 1 ของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับ ปิดท้ายปี 2023 นะครับ มาดูกันว่า 2024 จะเป็นยังไงนะบ้างนะครับ เพราะว่าที่ตามมาติดๆก็จะมีวิลล่านะครับ ที่แข่งมากกว่า 1 นัดนะครับ มี 42 คะแนนนะครับ ส่วนแมนซิตี้ก็จะมีนัดตกค้างนะครับ 1 นัดนะครับ อันนี้ก็อยู่อันดับ 3 ครับ มี 40 คะแนนนะครับ อาร์เซนอลก็มี 40 คะแนนเหมือนกันนะครับ ปีนี้น่าสนุกเลยทีเดียวครับ อันดับ 5 ตามมาติดๆนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ มี 39 คะแนนครับ ส่วน 3 ทีมท้ายตารางนะครับ ก็ค่อนข้างมันเหมือนกันนะครับ ลูตันนะครับ มี 15 แต้มนะครับ ห่างจากเอเวอร์ตันที่อยู่โซนปลอดภัยนะครับ เพียง 1 คะแนนเท่านั้นนะครับ ตามมาด้วยอันดับ 19 ครับ เบอร์ลี่มี 11 คะแนนนะครับ แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ มี 9 คะแนนครับผม เอาเป็นว่าทั้งหัวตารางทั้งท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกปีนี้ค่อนข้างมันเลยทีเดียวครับ ครับสำหรับดาวซัลโวนะครับ ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ แม้จะเจ็บไปหลายนัดแล้วนะครับ ตามมาด้วยโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ แล้วก็โดมินิกโซลันเก้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับ ซองโฮมิน แล้วก็เจอร์รอดโบเว่นนะครับผม ส่วนการผ่านบอลนะครับ ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ในช่วงสิ้นปี 2023 ครับ ก็คือออลลี่วัตกินครับ ของแอสตันวิลล่าเป็นกองหน้านะครับ แต่ว่าผ่านบอลดีนะครับ แอสซิสต์ไป 8 ประตูแล้วนะครับ ต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพ ดูผลงานการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษช่วงสิ้นปีที่ผ่านมากันบ้างครับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ เอาชนะพีมัตไป 2-1 ครับ เลสเตอร์บุกไปชนะคาร์ดิฟไปครับ 2-0 นะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะลีดไปครับ 1-0 ครับ มาดูสรุปตารางนะครับ ตอนสิ้นปี 2023 นะครับ เลสเตอร์นำโด่งเลยนะครับ เป็นอันดับ 1 ครับ มี 62 คะแนนครับ ตามมาห่างๆครับ อิปสวิชทาวน์มี 54 คะแนนนะครับ อันดับ 3 เซาท์แฮมป์ตัน 51 คะแนนครับ ครับอิปสวิชกับเซาท์แฮมป์ตันก็ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวครับ ส่วนลีดอันดับ 4 มี 45 คะแนนนะครับ ตามมาด้วยเวสต์บรอมวิชครับ มี 42 คะแนนครับ ส่วน 3 ทีมท้ายตารางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Queen's Park Rangers 21 แต้ม Sheffield Wednesday 19 แต้ม และ Rotherham United นะครับ มีอยู่ 17 คะแนนนะครับ 3 ทีมโซนท้ายตารางก็ค่อนข้างสู้กันมันเลยนะครับ เพราะ Huddersfield Town มี 25 แต้มเนี่ย ก็ไม่ได้ห่างกว่า Queen's Park Rangers มากเลยนะครับ สำหรับ อันดับดาวซัลโวนะครับ อันดับ 1 ยังคงเป็นของสโมดิสนะครับ ซัดไปแล้ว 15 ประตูครับ ตามมาด้วยอารัน อาร์มสตรองครับ ของเซาท์แฮมป์ตัน 12 ลูกนะครับ เจคลาร์ก แล้วก็ วิทเทเกอร์ก็ 12 ประตูเช่นกันนะครับ ส่วนซัมเมอร์วิลของลีดยูไนเต็ดนั้นครับ ก็ซัดไป 11 ลูกครับ ส่วนคนผ่านบอลให้ดีที่สุดนะครับ ก็เป็นอารัน อาร์มสตรองของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วก็ <coughs> เดวิส ดิวเบอรี่ฮอลล์ แล้วก็รัตเตอร์ครับ 4 คนนี้แอสซิสต์ไปแล้วคนละ 9 ประตูครับ ส่วนกาเบรียลซาร่าของนอริชนะครับ ก็แอสซิสต์ไป 8 ประตูครับ ต่อที่ผลบุนเดสลีกาเยอรมัน สำหรับผลคู่ที่น่าสนใจนะครับ <coughs> โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอไมน์ 1-1 นะครับ ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะโคโลนไป 2-0 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถล่มโบคุมไป 4-0 ส่วนบาเยิร์นมิวนิกบุกเอาไปชนะวอล์ฟบวก 2-1 สรุปผล ตาราง บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงครองเป็นอันดับ 1 นะครับ ยังไม่แพ้ต่อทีมใดนะครับ ชนะ 13 เสมอ 3 นะครับ มี 42 คะแนนนะครับ นำห่างบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับ 2 นะครับ อยู่ 4 คะแนนนะครับ ส่วนอันดับ 3 ก็คือสตุตการ์ดครับ มี 34 คะแนน อันดับ 4 อาร์เบไลซิกนะครับ อันดับ 5 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อันดับ 6 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ ส่วน 3 ทีมที่น่าเป็นห่วงในท้ายตารางนะครับ ไมน์มี 10 คะแนน โคโลนมี 10 คะแนน และดาร์มสตัดท์มี 10 คะแนนเท่ากันครับ สำหรับดาวซัลโวในลีกบุนเดสลีกานะครับ อันดับ 1 ก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ซัดไปแล้ว 21 ลูกนะครับผม อันดับ 2 กีราซี่นะครับจากสตุตการ์ดนะครับ 17 ประตูครับ 2 คนนี้ก็ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันนะครับ ส่วนคนที่ผ่านบอลได้ดีที่สุดในลีกบุนเดสลีกานะครับ ก็มี เลรอยซาเน่นะครับเป็นอันดับ 1 นะครับ แอสซิสต์ไปแล้ว 8 ประตูนะครับ ที่เหลือก็จะมี เบสเต บรันโบนิเฟส ซิมมอนนะครับ แล้วก็ เวสนะครับ อันนี้แอสซิสต์ไปแล้ว 7 ประตูด้วยกันนะครับ ตามด้วยเจเรมี่ฟิมปง โฮโนรัตแล้วก็ โทมัสมุลเลอร์นะครับ คนละ 6 แอสซิสต์ครับผม มาต่อที่ผลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ผล ออกกัลโช่เซเรียอาคู่ที่น่าสนใจนะครับ ปิดท้ายปี 2023 นะครับ ฟิออเรนติน่าเอาชนะโตริโนไป 1-0 ครับ อาตาลันตาชนะเลเช่ 1-0 เจนัวเสมออินเตอร์ 1-1 ยูเวนตุสเอาชนะโรม่าไป 1-0 และเอซีมิลานเอาชนะซัสซูโอโลไป 1-0 สรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาครับ อันดับ 1 คืออินเตอร์มิลานนะครับ 45 คะแนน ตามมาด้วยยูเวนตุสครับ มี 43 คะแนนนะครับ ส่วนเอซีมิลานก็ตามมาห่างๆครับ มี 36 คะแนนนะครับ อันดับ 4 ฟิออเรนติน่า 33 คะแนน อันดับ 5 โบโลญญา 31 คะแนนครับ ส่วน 3 ทีมท้ายตารางนะครับ ก็จะมีกายารี 14 คะแนน เอมโปลี 13 คะแนน และซาแลนิตาน่ามี 12 คะแนนครับ ดาวซัลโวของเซเรียอานะครับนำโด่งมาเลยครับ อันดับ 1 เลาตาโร มาร์ติเนสครับ ซัดไปแล้ว 15 ประตูนะครับ ที่เหลือก็ยังเป็นหลักหน่วยนะครับ เบอร์ราดี้ ชีรู ลูกาโกนะครับ ก็ คนละเล็กน้อยๆครับ แต่เลาตาโร มาร์ติเนสซัดคนเดียว 15 ลูกนะครับ ส่วนคนแอสซิสต์ที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ ปัจจุบันก็มีอยู่ 2 คนด้วยกันก็คือเปาโล ดิบาร่าของโรม่านะครับ แล้วก็ตูรามนะครับของอินเตอร์มิลานนะครับแอสซิสต์ไปแล้วคนละ 6 ลูก ต่อที่ผลลาลิกาสเปน ผลบอลลาลิก้าคู่ที่น่าสนใจครับ ราโยเบกาโนแพ้บาเลนเซีย 0-1 แอตเลติโกมาดริดเสมอเกตาเฟ่ 3-3 กรานาดาแพ้เซบีย่า 0-3 ครับ บาร์เซโลนาเฉือนเอาชนะอาเมเรียไป 3-2 นะครับ ส่วนเรอัลเบติสก็เสมอกับจิโรนาไป 1-1 ส่วนเดปอร์ติโบอาลาเบสครับ เปิดบ้านแพ้ real madrid 0-1 สรุปตารางคะแนนลาลิก้านะครับ ช่วงสิ้นปี 2023 นะครับ อันดับ 1 ครับ ขึ้นมาเป็น real madrid นะครับ 45 คะแนนนะครับ ตามมาด้วยอันดับ 2 นะครับ มี 45 คะแนนเท่ากับ real madrid นะครับ ก็คือจิโรนานั่นเองนะครับ ต่างกันแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับ real madrid นั้นบวก 28 จิโรนานั้นบวก 21 ครับ อันดับ 3 ก็ตามมาอย่างห่างๆนะครับแอตเลติโกมาดริดมี 38 คะแนนเท่ากับบาร์เซโลนานะครับ อันดับ 5 แอตเลติโกมาดริดครับ มี 35 คะแนนครับ ส่วน 3 ทีมโซนอันตรายท้ายตารางนะครับ อันดับ 18 เซลตาบีโกมี 13 คะแนน อันดับ 19 กรานาดามี 8 คะแนน และอันดับที่ 20 อัลเมเรียนะครับ มี 5 คะแนนนะครับผม ซึ่งใน 5 ลีกของเรานะครับ อัลเมเรียเป็นทีมเดียวที่ยังไม่สามารถเอาชนะทีมใดได้เลยนะครับ ในลีกของลาลีกาครับ แล้วก็ในลีก 5 ลีก ดังที่เรารายงานผลนะครับ น่าเป็นห่วงจริงๆ ดาวซัลโวของลาลีกานะครับ อันดับ 1 jude bellingham ครับของ real madrid ซัดไปแล้ว 13 ประตูครับ ตามมาด้วย โบคา เมโยเรานะครับของเกตาเฟ่ 12 ประตูครับ อายัน dofbyk ครับ dofbyk ของจิโรน่า 11 ประตู อองตวนกริสมัน 11 ประตูครับ และก็อัลวาโรโมราตา 9 ประตูครับผม ส่วนคนที่ทำแอสซิสต์ได้สูงสุดก็คือโทนี่โครสนะครับของ real madrid ทำไปแล้ว 6 แอสซิสต์ครับ ส่วนที่เหลือก็ทำไป 5 แอสซิสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์ เบนา ยันคูโต ราฟินยา ซาวิโอ ซาอู เดียโกริโก นิโกวิลเลียม สำหรับสกู๊ปพิเศษท้ายรายการวันนี้นะครับ พบกับ jude bellingham jude bellingham นะครับสำหรับประวัติของเขานะครับ ก็เกิดวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2003 นะครับ ปัจจุบันก็อายุ 20 ปีนะครับ ส่วนสูงประมาณ 186 เซนติเมตรครับ เล่นตำแหน่งกองกลางนะครับ สโมสรปัจจุบันก็คือ real madrid นะครับ สวมเสื้อหมายเลข 5 นะครับ สำหรับประวัติของ jude bellingham นะครับ ไม่ค่อยมีผู้ใดกล่าวถึงมากนักนะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่มีความเก่งกาจที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่จบฤดูกาลนี้ เขา จะมีประวัติเต็มทั่วทุกเว็บไซต์แน่นอนครับ สำหรับ bellingham นะครับ เป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ แล้วก็ก้าวไปสู่ติดทีมชาติอังกฤษนะครับ ด้วยวัย 19 ปีนะครับ แล้วก็ ลงเล่นให้กับ real madrid นะครับ อยู่ในปัจจุบันนะครับ เขาครับเป็นที่รู้จักจากการเลี้ยงบอลที่คล่องแคล่วครับ ความสามารถในการแย่งบอลและความเก่งกาจในฐานะกองกลางแบบ box to box นะครับ สำหรับ bellingham นะครับ เริ่มต้นอาชีพ กับทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้ในรุ่นอายุไม่เกิน 8 ปีนะครับ แล้วก็กลายเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่อายุน้อยที่สุดของสโมสรนะครับ โดยเขาเปิดตัวในทีมชุดใหญ่เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2019 นะครับ ตอนนั้นมีอายุเพียง 16 ปีกับอีก 38 วันครับ และเป็นผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลถัดมาครับผม หลังจากนั้นครับ เขาก็ได้ไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2023 นะครับ และ ตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมาครับ ก็ไปอยู่กับ real madrid นะครับ ปัจจุบันก็ลงเล่นไปแล้ว 15 นัด ซัดไป 13 ประตูครับ ค่อนข้างร้อนแรงจริงๆนะครับ หวังว่า เขาจะจุดประกายให้เด็กๆในบ้านเรา มีความเก่งกาจ ทักษะต่างๆ ความสามารถอย่าง jude bellingham